หนังสือจงตามเรามาอยู่ในโมไซยาบทที่ สี่ถึงหก วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก เมษายน สวัสดีครับผมมิสเตอร์โจจาก ThaiSaints วันนี้เรามาศึกษากันต่อในหนังสือจงตามเรามาอยู่ในหนังสือโมไซยาบทที่ สี่ถึงหก นะครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับคู่มือจงตามเรามาเขาเว้นวันที่เอาไว้นะครับเพื่อให้เราเอาไว้ศึกษาการประชุมสามัญนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะได้ย้อนกลับไปศึกษาคำพูดของผู้นำต่างๆที่ได้พูดในการประชุมใหญ่เอาไว้นะครับแต่ในอาทิตย์นี้นะครับในหนังสือโมไซยาบทที่ สี่ถึงหก เนี่ยเขามีหัวข้อว่าการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งนะครับขณะที่ท่านอ่านไตร่ตรองโมไซยาบทที่ สี่ถึงหก จงเอาใจใส่การกระตุ้นเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ท่านได้รับการดลใจให้ทำสิ่งใดบ้างให้ดูในโมไซยาบทที่ ห้า ข้อ สอง นะครับอย่าลืมบันทึกความประทับใจของท่านด้วยท่านเคยได้ยินคนพูดและรู้สึกได้รับการดลใจให้เปลี่ยนชีวิตท่านหรือไม่ท่านอาจจะตัดสินใจดำเนินชีวิตต่างจากเดิมเล็กน้อยหรือแม้ต่างจากเดิมมากเพราะสิ่งที่ท่านได้ยินโอวาทของกษัตริย์เบนจามินเป็นเช่นนั้นและความจริงที่ท่านสอนมีผลเช่นนั้นต่อคนที่ได้ยินกษัตริย์เบนจามินแบ่งปันสิ่งที่เทพสอนเขาให้แก่ผู้คนว่าพรสุดวิเศษเกิดขึ้นได้ผ่านพระโลหิตที่ชดใช้ของพระ christ ข่าวสารของเขาเปลี่ยนการมองตนเองทั้งหมดของพวกเขาเปลี่ยนความปรารถนาของพวกเขาและเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาทำพันธสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าว่าจะทำตามพระประสงค์ของพระองค์เสมอคำพูดของกษัตริย์เบนจามินมีผลต่อผู้คนของเขาเช่นที่กล่าวมาและจะมีผลต่อท่านอย่างไรแนวความคิดในการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัวนะครับอยู่ในโมไซยาบทที่สี่เนี่ยบอกว่าโดยผ่านพระ christ ฉันสามารถได้รับและมีการปลดบาปของฉันอยู่เสมอการเอาชนะความเป็นมนุษย์ปุถุชนไม่ใช่เรื่องง่ายต้องพยายามมากเพื่อเป็นวิสุทธิชนโดยผ่านการชดใช้ของพระ christ พระเจ้าบางครั้งแม้เมื่อท่านรู้สึกได้รับการอภัยบาปแล้วท่านอาจจะรักษาความรู้สึกนั้นและอยู่บนเส้นทางแห่งความชอบธรรมได้ยากกษัตริย์เบนจามินสอนให้ผู้คนของเขารู้วิธีรับและมีการปลดบาปอยู่เสมอและดำเนินชีวิตเสมอต้นเสมอปลายในฐานะวิสุทธิชนขณะที่ท่านศึกษาในโมไซยาบทที่สี่ท่านอาจจะถามตัวท่านเองดังนี้ในข้อที่ หนึ่งถึงสิบสอง นะครับบอกว่าการปลดบาปนำพรใดมาให้ผู้คนของกษัตริย์เบนจามินกษัตริย์เบนจามินสอนอะไรที่จะช่วยพวกเขามีการปลดบาปอยู่เสมอเขาสอนอะไรเกี่ยวกับวิธีที่เราได้รับความรอดสังเกตว่ากษัตริย์เบนจามินพูดถึงสิ่งใดที่เราควรเก็บไว้ในความทรงจำเสมอท่านรู้สึกได้รับการดลใจให้ทำอะไรเพื่อจดจำสิ่งเหล่านี้เพื่อจะได้รับความรอดและการปลดบาปอยู่เสมอนะครับผมคิดว่าคำตอบน่าจะอยู่ในข้อที่เจ็ดเขาบอกว่านี่คือคนที่ได้รับความรอดโดยผ่านการชดใช้ซึ่งเตรียมไว้นับแต่การวางรากฐานของโลกเพื่อมนุษยชาติทั้งปวงซึ่งเคยเคยอยู่นับตั้งแต่การตกของอาดัมหรือดำรงอยู่หรือจะดำรงอยู่ต่อไปแม้จนถึงที่สุดของโลกก็คือโดยผ่านการชดใช้ของพระเยซู christ นะครับแต่นี่ยังไม่จบอยู่ในข้อที่แปดนะครับเขาขยายความต่อบอกว่าและไม่มีหนทางอื่นซึ่งความรอดจะมาถึงได้ นอกจากความรอดที่มีพูดไว้ทั้งไม่มีเงื่อนไขใดๆที่มนุษย์จะได้รับความช่วยเหลือ ในเงื่อนไขซึ่งข้าพเจ้าบอกท่านไว้แล้วก็คือเงื่อนไขผ่านการชดใช้ของพระเยซู christ นะครับข้อเก้านะครับบอกว่าจงเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าจงเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่และว่าพระองค์ทรงสร้างสิ่งทั้งปวงทั้งฟ้าสวรรค์ทั้งแผ่นดินโลกจงเชื่อว่าพระองค์มีปรีชาญาณความรู้ทั้งหมดนะครับและเดชานุภาพอำนาจทั้งหมดทั้งในฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมนุษย์จะไม่เข้าใจทุกสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงเข้าใจได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับข้อสิบบอกว่าท่านจงเชื่อว่าต้องต้องกลับใจจากบาปของท่านและทิ้งมันและนอบน้อมตนเองต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้าและทูลขอด้วยจิตใจ เอ่อด้วยใจจริงซึ่งพระองค์ทรงให้อภัยท่านและบัดนี้หากท่านเชื่อทั้งหมดจงดูว่าท่านตามนั้นท่านทำตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือเชื่อในการชดใช้ เชื่อในพระผู้เป็นเจ้าเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นอยู่เชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกอย่างและพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างและมีอำนาจทุกอย่างและเราเองต้องกลับใจจากบาปทิ้ง สวดอ้อนวอนหาพระองค์แล้วก็ข้อสิบเอ็ดนะครับเขาขยายความต่ออีกว่า และเมื่อท่านเข้าใจรู้ทั้งหมดนี้เกี่ยวกับรัศมีภาพของพระเจ้าให้รู้ถึงความ พระคุณความดีของพระองค์และลิ้มรสความรักของพระองค์นะครับจริงๆแล้วยังมีรายละเอียดอื่นอีกแต่ตรงนี้เป็นสรุปไฮไลท์เท่าที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับคำถามเขาถามต่ออีกนะครับว่าแล้วกษัตริย์เบนจามินนะครับพูดถึงสิ่งใดที่เราควรจะเก็บไว้ในความทรงจำของเราเสมอนะครับคำตอบอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดนะครับอยู่ตรงประมาณกลางๆข้อนะครับเขาบอกว่าและเก็บไว้ในความทรงจำเสมอถึงความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและความไม่สลักสำคัญของท่านเองและพระคุณความดีและความอดกลั้นของพระองค์ที่มีต่อท่านชาวโลกซึ่งไม่มีค่าควรและนอบน้อมถ่อมตนแม้จนถึงห้วงลึกแห่งความถ่อมตนโดยเรียกหาพระนามของพระเจ้าทุกวันและยึดมั่นในความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่จะมาถึงซึ่งพูดไว้โดยปากของเทพฉันนั้นแปลง่ายๆนะครับผมคิดว่าศัพท์ของพระคัมภีร์เล่มใหม่เนี่ยเขามาใช้คำว่าความไม่สลักสำคัญนะครับซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า nothingness นะครับซึ่งในพระคัมภีร์เล่มเก่าถ้าจะแปลเป็นภาษาง่ายๆที่เราจะเข้าใจก็คือความไม่เป็นอะไรเลยของเรานะครับสรุปสั้นๆนะครับก็คือกษัตริย์เบนจามินบอกให้เราเนี่ยจดจำถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าและการที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยของมนุษย์นะครับเพราะว่ามนุษย์หลายครั้งเนี่ยมักจะอ้างอิงและถึงนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้นมาฉันเป็นผู้ทำธุรกิจนี้ขึ้นมาฉันเป็นผู้ฉันเป็นคนยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายแล้วนะครับมนุษย์ไม่ได้เป็นอะไรเลยเมื่อเทียบกับอำนาจของพระผู้เป็นเจ้านะครับต่อไปข้อ สิบสองถึงสิบหก นะครับบอกว่าตามที่กล่าวไว้ในข้อเหล่านี้จะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราถ้าเราทำสิ่งที่เราอธิบายไว้ในข้อที่สิบเอ็ดท่านเคยประสบการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ในชีวิตของท่านหรือไม่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่อธิบายไว้ในโมไซยาบทที่สามข้อที่สิบเก้าอย่างไร จากคำถามนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราทำตามข้อสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราหรือไม่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมคิดว่าผมจะสรุปเลยก็คือจากสิบสองนะครับเขาบอกว่าถ้าท่านทำดังนี้นะครับท่านจะชื่นชมอยู่เสมอเต็มไปด้วยความรักนะครับของพระผู้เป็นเจ้าและการปลดบาปของท่านจะมีอยู่เสมอนะครับท่านจะได้รับการอภัยบาปของเราอยู่เสมอท่านเองก็จะเติบโตถึงความรู้เรื่องรัศมีภาพของพระองค์นะครับจะเข้าใจความลี้ลับของพระองค์มากขึ้นสิบสามบอกว่าท่านจะไม่มุ่งร้ายจิตใจจิตใจจะไม่มุ่งร้ายกันและจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตามที่เขาสมควรได้รับนะครับแล้วก็สิบสี่บอกว่าจะไม่ปล่อยให้ลูกหลานหิวโหยไม่เปลือยเปล่าแล้วก็จะไม่และต่อสู้หรือทะเลาะกันหรือรับใช้มารนะครับผู้เป็นนายแห่งบาปต่อมานะครับข้อสิบห้าบอกว่าแต่ท่านจะสอนพวกท่านหมายถึงลูกหลานนะครับให้เดินอยู่ในทางแห่งความจริงและมีสติสอนให้เขารักกันและรับใช้กันนะครับสิบหกบอกว่าจะให้ช่วยเหลือ เอาทรัพย์สินของเรานะครับช่วยเหลือคนที่ขัดสนและจะไม่ปล่อยให้คนขอทานวิงวอนท่านโดยเปล่าประโยชน์และไล่เขาออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่า เมื่อเราทำตามสิ่งที่ข้อสิบเอ็ดบอกเอาไว้นะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ถ้าจะจำได้นะครับเขาพูดถึงโมไซยาบทที่สามข้อที่สิบเก้าซึ่งก็คือมนุษย์ปุถุชนนะครับเป็นศัตรูกับพระผู้เป็นเจ้าแต่ตอนท้ายข้อนั้นนะครับที่บอกว่าให้มนุษย์เราทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนอย่างเด็กเล็กๆที่ว่านอนสอนง่ายนะครับแล้วก็เชื่อฟังง่ายที่จะให้อภัยนะครับต่อไปนะครับข้อที่สิบหกถึงสามสิบการให้คนยากไร้ช่วยให้เรามีการปลดบาปของเราอยู่เสมออย่างไรท่านประยุกต์ข้อยี่สิบเจ็ดกับการพยายามเป็นเหมือนพระ christ ได้อย่างไรมาอ่านด้วยกันนะครับข้อที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับบอกว่าและจงดูว่าทำสิ่งทั้งหมดนี้ด้วยปัญญาและระเบียบเพราะไม่จำเป็นที่คนจะวิ่งไปเร็วเกินกำลังของตนและอันหนึ่งสมควรที่เขาจะขยันหมั่นเพียรเพื่อโดยการนั้นเขาจะชนะรางวัลฉะนั้นทุกสิ่งต้องทำไปตามระเบียบผมคิดว่านะครับคำตอบเนี่ยจะกระจายกระจายอยู่ในข้อ สิบหกถึงสามสิบ เลยนะครับแต่ว่าในช่วงข้อ สิบหกถึงสามสิบ เนี่ยผมว่าเป็นช่วงพระคัมภีร์ที่น่าสนใจถ้าหลายคนมีคำถามเหมือนกับผมมาก่อนนะครับว่าเวลาเราเจอขอทานเนี่ยเราควรจะช่วยเหลือให้เงินเขามากแค่ไหนแล้วถ้าหากว่าเราในฐานะสมาชิกเนี่ยเราจ่ายเงินอดอาหารให้กับอธิการแล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้เงินขอทานไหมตรงนี้นะครับผมคิดว่าคำตอบอยู่ในช่วงข้อพระคัมภีร์นี่แหละ สิบหกถึงสามสิบ นะครับเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆคร่าวๆมีหลายข้อที่ผมชอบเองนะครับเช่นตั้งแต่ข้อสิบหกนะครับที่เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นทรัพย์สินของเราที่มีนะครับให้กับคนที่ยากไร้ขัดสนข้อสิบเจ็ดนี่นะครับเป็นแนวความคิดที่เผื่อหลายคนอาจจะคิดเหมือนกับผมเหมือนกันว่าเราบางทีเรามองคนยากไร้คนขอทานนี่นะครับแล้วบอกว่าเขาอะทำตัวเขาเองเขาอาจจะไปคดโกงคนอื่นหรือเขาอาจจะทำธุรกิจเสียหายหรือเขาไปโกหกต่อคนอื่นแล้วทำให้เขาจึงเป็นขอทานอย่างปัจจุบันนี้นะครับมันก็ยุติธรรมกับเขาแล้วไม่ใช่เหรอข้อสิบแปดนะครับมีคำตอบต่อคนที่มีความคิดแบบนี้นะครับเขาบอกว่าโอ้มนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ทำเช่นนี้ผู้เดียวกันนั้นย่อมมีเหตุอันใหญ่หลวงที่จะกลับใจ และเว้นแต่เขาจะกลับใจจากสิ่งที่เขากระทำย่อมพินาศตลอดกาลและไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า ข้อสิบเก้านะครับบอกว่าเราทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เป็นขอทานกันหรอกหรือเราทั้งหลายไม่ได้พึ่งพิงพระสัตภาวะองค์เดียวกันแม้พระผู้เป็นเจ้าเพื่อทรัพย์สินทั้งสิ้นซึ่งเรามีอยู่เพื่อทั้งอาหารและเครื่องนุ่งห่มและเพื่อทองและเพื่อเงินและเพื่อของมีค่าทั้งหมดซึ่งเรามีอยู่มีอยู่ทุกชนิดหรอกหรือหมายถึงว่าเรากำลังว่าว่าคนที่ขอทานเนี่ยเขาทำผิดแต่ว่าเราเองอ่ะไม่ใช่พึ่งพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันหรอกเหรอต่อจากนั้นนะครับข้อพระคัมภีร์ก็อธิบายมากขึ้นบอกว่าสำหรับคนที่มีจิตใจเนี่ยที่ยังเกาะติดอยู่กับทรัพย์สินที่คุณมีนะครับวิบัติจงมีแก่พวกเขาเพราะว่าคุณก็จะตายไปกับความร่ำรวยเหล่านั้นที่คุณเอาไปไม่ได้นะครับแล้วข้อยี่สิบสี่นะครับเขาขยายความมากขึ้นนี่บอกว่าให้เรานะครับตอนท้ายเขาบอกว่าข้าพเจ้าอยากให้กล่าวในใจว่าข้าพเจ้าไม่ให้เพราะข้าพเจ้าไม่มีแต่หากข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าจะให้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่บอกว่าฉันไม่มีที่จะให้ให้ตั้งอยู่ในจุดยืนที่บอกว่าฉันไม่มีฉันถึงไม่ได้ให้นะครับแต่ถ้าหากว่าวันหนึ่งฉันมีเนี่ยฉันก็จะให้และในข้อยี่สิบเจ็ดก็ขยายความมากขึ้นอีกบอกว่าให้เราทุกคนนะครับทำทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยด้วยปัญญาและระเบียบไม่จำเป็นที่คนจะวิ่งเร็วเกินกำลังของตนและอันหนึ่งสมควรที่เขาจะขยันหมั่นเพียรเพื่อโดยการนั้นเขาจะชนะรางวัลฉะนั้นทุกสิ่งต้องเป็นไปตามระเบียบในที่นี้นะครับในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าเราเนี่ยควรจะบริจาคช่วยเหลือคนขัดสนตามระเบียบอย่างเช่นยกตัวอย่างเงินอดอาหารเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเป็นคนเลือกจำนวนที่จะให้บอกว่าวันหนึ่งเรากินอาหารเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราก็ใส่ซองเท่าไหร่แต่ให้เราเนี่ยนะครับใช้ปัญญาของเราเนี่ยในการตัดสินว่าเราควรจะให้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎระเบียบเขามีไว้แต่ว่าเป็นส่วนที่เราจะจำเป็นจะต้องใช้ปัญญาด้วยนะครับต่อในหนังสือโมไซยาบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงเจ็ดนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งในใจฉันไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนทั่วไปจะพูดว่าฉันเปลี่ยนไม่ได้ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ในทางตรงกันข้ามประสบการณ์ของผู้คนของกษัตริย์เบนจามินแสดงให้เราเห็นว่าพระวิญญาณของพระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนใจเราได้จริงๆประธานรัสเซลเอ็มเนลสันสอนว่าเราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแม้ความปรารถนาที่แท้จริงของเราก็เปลี่ยนแปลงได้การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงการเปลี่ยนแปลงถาวรสามารถเกิดขึ้นได้ผ่านอำนาจการรักษาชำระล้างและทำให้เป็นไปได้เนื่องจากการชดใช้ของพระเยซู christ พระเกียรติคุณของพระเยซู christ คือพระเกียรติคุณของการเปลี่ยนแปลงจากพารากราฟนี้นะครับผมเห็นด้วยอย่างมากเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับสามารถเปลี่ยนไปได้แล้วหลายครั้งเรามักจะบอกว่าโอ้มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่นะครับมันเป็นนิสัยเราไม่สามารถเลิกได้เช่นยกตัวอย่างผมมีตัวอย่างหลายๆคนนะครับที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัวในบุคคลเนี่ยที่เขาเคยติดบุหรี่ ติดแบบติดมากเลยนะครับแต่ว่าเขาหลังจากเรียนรู้พระกิตติคุณเนี่ยเขาสามารถเลิกได้เขาสามารถหยุดสิ่งที่เป็นมากกว่านิสัยของเขานะครับนั่นก็คือตัวสารเสพติดด้วยแล้วก็นิสัยของการสูบบุหรี่ด้วยนะครับเขาสามารถหยุดและปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้สูบบุหรี่อีกเลยนะครับขณะที่ท่านอ่านเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ผู้คนของกษัตริย์เบนจามินประสบลองคิดดูว่าการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งที่นำไปสู่การเปลี่ยนใจเลื่อมใสที่แท้จริงเกิดขึ้นมาแล้วหรือยัง หรือจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างไรช่วงเวลาอันลึกซึ้งบางช่วงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในใจท่านหรือการเปลี่ยนใจเลื่อมใสของท่านค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อยหรือไม่คำว่าการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งนี้นะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างจะละเอียดอ่อน เพราะว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมบัพติศมาตั้งแต่ตอนอายุน่าจะประมาณสิบสองหรือสิบสามนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เด็กแล้วเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับพ่อแม่เปลี่ยนใจเลื่อมใสเราก็ เปลี่ยนเป็นศาสนา christ เหมือนกันแต่ว่าความเข้าใจในพระกิตติคุณเนี่ยผมเข้าใจตอนนั้นถามตอบได้ว่าโจเซฟสมิธคือใครศาสดาคือใครพระคัมภีร์มอรมอนคือใครใครคือผู้ชดใช้บาปทำไมพระเยซู christ ถึงมาเกิดบนโลกไอ้พวกนี้ตอบได้หมดแต่มันยังไม่มาถึงจุดที่บอกว่าผมเนี่ยเปลี่ยนใจเลื่อมใสอย่างแท้จริงสำหรับหลายๆท่านนะครับอาจจะเกิดการเปลี่ยนใจเลื่อมใสอย่างแท้จริงเนี่ยทันทีแบบพลิกหน้ากระดาษเลยแต่ส่วนตัวผมเองนะครับเป็นลักษณะของการเปลี่ยนใจเลื่อมใสแบบทีละเล็กละน้อยมีบางช่วงที่จะรู้สึกมากกว่าปกติ แต่บางช่วงจะเป็นค่อยๆเปลี่ยนใจเลื่อมใสทีละเล็กละน้อยนะครับผ่านการรักษาพระกิตติคุณผ่านการต่อสู้ในใจตัวเองเมื่อเวลากำลังถูกล่อลวงและเราเลือกทำในสิ่งที่ดีเนี่ยเราเรียนรู้ถึงผลเหล่านั้นที่มันไม่ได้เกิดขึ้นและก็และมันได้เกิดขึ้นเมื่อเราทำสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็การอ่านพระคัมภีร์การได้รับคำตอบจากคำสอนวอนนะครับหรือการเลือกที่จะรับใช้ออกไปใช้เวลาเป็นผู้สอนศาสนาเนี่ยสิ่งเหล่านี้รวมๆกันนะครับมันทำให้ตัวผมเองค่อยๆเปลี่ยนใจเลื่อมใสทีละเล็กละน้อยค่อยๆเปลี่ยนแปลงสู่การเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลื่อมใสอาจจะลองนั่งนึกไต่ตองดูดีๆนะครับว่าถ้าเราไม่มีคำสอนของพระเยซู christ นะตอนนี้ถ้าเราไม่รู้จักเอลเดอร์ถ้าเราไม่รู้จักกับ พระคัมภีร์มอร์มอนเนี่ยชีวิตของเราณตอนนี้จะเป็นอย่างไรและตรงนี้นะครับก็มีภาพของพระผู้ช่วยให้รอดทรงเปลี่ยนแปลงใจเราและชีวิตเราได้พระหัตถ์เยียวยาโดยแอดัมแอบรามนะครับภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของพระผู้ช่วยรอดที่ทรงเปลี่ยนใจเราและช่วยชีวิตเราได้นะครับคือพระหัตถ์เยียวยาต่อไปในโมไซยาบทที่ห้าข้อที่ห้าถึงสิบห้านะครับฉันรับพระนามของพระ christ ไว้กับฉันเมื่อฉันทำพันธสัญญา เหตุผลหนึ่งที่กษัตริย์เบ็นจามินต้องปราศัยกับผู้คนเพื่อให้ชื่อหนึ่งแก่ผู้คนพวกนี้บางคนเป็นชาวนีฟายและหลายคนเป็นผู้สืบตระกูลของมิลเล็กแต่นี่ไม่ใช่ชื่อที่เขาคิดไว้ในใจเชิญชวน ให้ผู้คนรับพระนามของพระ christ ไว้กับพวกเขาอันเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาว่าพวกเขาจะเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้า ท่านเรียนรู้อะไรจากโมไซยาบทที่ห้าข้อที่เจ็ดถึงเก้าเกี่ยวกับความหมายของการรับพระนามของพระเยซู christ ไว้กับตัวท่านเรามาอ่านด้วยกันนะครับในโมไซยาบทที่ห้าข้อที่เจ็ดถึงเก้านะครับบอกว่าและบัดนี้เพราะพันธสัญญาที่ท่านทำไว้จะเรียกท่านว่าลูกๆของพระ christ บุตรของพระองค์และธิดาของพระองค์เพราะดูเถิดวันนี้พระองค์ทรงให้กำเนิดท่านทางวิญญาณเพราะท่านกล่าวว่าใจท่านเปลี่ยนแปลงแล้วโดยผ่านศรัทธาในพระนามของพระองค์ฉะนั้นท่านจึงถือกำเนิดจากพระองค์และกลายเป็นบุตรของพระองค์และธิดาของพระองค์ และภายใต้นามนี้จึงทำให้ท่านเป็นอิสระและไม่มีนามอื่นใดซึ่งทำให้ท่านเป็นอิสระได้ไม่มีชื่ออื่นใดให้ไว้ซึ่งความรอดจะมาได้ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงอยากให้ท่านรับพระนามของพระ christ ไว้กับท่านทั้งท่านทั้งหมดที่เข้ามาในพันธสัญญากับพระผู้เป็นเจ้าว่าท่านจะเชื่อฟังไปจนสุดแห่งชีวิตท่านและเหตุการณ์จะบังเกิดขึ้นคือผู้ใดก็ตามที่ทำเช่นนี้ จะพบอยู่เบื้องพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าของพระผู้เป็นเจ้าเพราะเขาจะรู้จักชื่อซึ่งจะเรียกเขาโดยชื่อนั้นเพราะ จะเรียกเขาด้วยพระนามของพระ christ การได้รับชื่อใหม่นะครับในที่นี้กษัตริย์เบนจามินกำลังบอกว่าผู้คนที่กำลังเปลี่ยนใจเลื่อมใสอันลึกซึ้งแล้วนี่นะครับท่านให้พวกเขานะครับรับชื่อใหม่นั่นก็คือท่านเป็นลูกๆของพระ christ นะครับเพราะการเป็นลูกของพระ christ เนี่ยเพราะท่านได้รับการเปลี่ยนใจเลื่อมใสโดยผ่านศรัทธาในพระนามของท่านแล้วนะครับท่านจึงเป็นลูกๆของพระองค์และเขาบอกว่าเพราะโดยผ่านทางชื่อนี้นะครับของพระ christ เนี่ยซึ่งถ้าไม่ได้โดยทางนั้นนะครับเราจะไม่สามารถเป็นอิสระได้นะครับและข้อเก้านะครับบอกว่าและด้วยชื่อนี้นะครับพระผู้เป็นเจ้าจะทรงเรียกพวกเขาซึ่งก็คือพระนามของพระองค์คือพระ christ นะครับ เอลเดอร์ดีทอดคริสโตเฟอร์สันนะครับสอนว่าต้นกำเนิดของพลังทางศีลธรรมและทางวิญญาณคือพระผู้เป็นเจ้าเราได้รับพลังดังกล่าวผ่านพันธสัญญาของเรากับพระองค์ขณะที่ท่านอ่านโมไซยาบทที่ห้าข้อที่ห้าถึงสิบห้านะครับให้เขียนพรที่จะเข้ามาในชีวิตท่านเมื่อท่านรักษาพันธสัญญาที่ทำไว้กับพระผู้เป็นเจ้าการรักษาพันธสัญญาของท่านช่วยให้ท่านมีการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งในท่านอยู่เสมอผ่านพระเยซู christ และการชดใช้ของพระองค์อย่างไรอันนี้เป็นการบ้านนะครับที่บทนี้นะครับเขาได้บอกให้เราเนี่ยได้ทำแต่ละคนให้กลับไปทำนะครับนั่นก็คือขณะที่เราอ่านข้อที่ห้าถึงสิบห้าเนี่ยให้เราจดนะครับว่าเราเนี่ยได้รับพรอะไรบ้างที่เข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเรารับ พระ christ มาอยู่เป็นชื่อของเรานะครับหรือการที่เราเปลี่ยนใจเลื่อมใสมาเดินตามพระ christ เนี่ยเราเองเนี่ยได้รับพรอะไรบ้างส่วนตัวผมเองเนี่ยมีเยอะมากเลยแต่เอาไปว่าเอาสั้นๆก็คือผมรู้สึกว่าผมเข้าใจจุดประสงค์ของชีวิตมากขึ้นผมเข้าใจว่าโดยผ่านพระเยซู christ นะครับพระองค์เป็นผู้ที่จะทำให้เราเนี่ยกลับไปหาพระบิดาบนสวรรค์ของเราได้แนวความคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและการสังสรรค์ในครอบครัวนะครับขณะที่ท่านอ่านพระคัมภีร์กับครอบครัวพระวิญญาณจะทรงช่วยให้ท่านรู้ว่าจะเน้นและสนทนาหลักธรรมใดจึงจะตรงกับความต้องการของครอบครัวของท่านต่อไปนี้เป็นแนวคิดบางประการนะครับ ในโมไซยาบทที่สี่ข้อที่เก้าถึงสิบสองนะครับครอบครัวท่านจะเชื่อในพระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มที่มากขึ้นและเก็บไว้ในความทรงจำเสมอถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไรสมาชิกครอบครัวของท่านอาจจะอ่านในโมไซยาบทที่สี่ข้อที่เก้าถึงสิบสองนะครับและระบุวลีที่ช่วยสร้างศรัทธาของพวกเขาในพระผู้เป็นเจ้าจากนั้นพวกเขาอาจจะจดจำวลีเหล่านี้และติดไว้ทั่วบ้านเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจและจดจำสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราชื่นชมยินดีเสมอและการปลดบาปของเราจะมีอยู่เสมอได้อย่างไรนะครับจากในตรงนี้นะครับข้อพระคัมภีร์เซตตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างในข้อที่สิบเอ็ดนะครับที่เขาบอกว่าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้เป็นเจ้าและความไม่เป็นอะไรเลยของตัวเรามนุษย์เรานะครับให้เราจดจำผมคิดว่าเราควรจะต้องจดจำถึงว่าเราควรจะต้องกลับใจจากบาปของเราทิ้งมันนอบน้อมต่อพระองค์นะครับแล้วก็ให้จดจำถึงความรู้รัศมีภาพของพระองค์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเราจะมีแบบป้ายติดเป็นข้อความเล็กๆติดตามบ้านของเรานะครับเพื่อเตือนเราอยู่เสมอว่าเราควรจะกลับใจแม้กระทั่งกษัตริย์เบนจามินผู้ที่เป็นกษัตริย์ผู้ที่ยิ่งใหญ่นะครับยังสอนเราแบบนี้เราควรจะทำตามผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างเช่นพระผู้เป็นเจ้ามากแค่ไหนนะครับในโมไซยาบทที่สี่ข้อที่สิบสี่ถึงสิบห้านะครับเราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับการต่อสู้กันและทะเลาะกันจากข้อเหล่านี้นะครับข้อตรงนี้ที่เขาพูดถึงว่าท่านจะไม่ปล่อยให้ลูกๆของท่านหิวโหยหรือเปลือยเปล่าท่านจะไม่ปล่อยพวกเขาล่วงละเมิดกฎและต่อสู้กันและทะเลาะกันและรับใช้มารผู้เป็นนายแห่งบาปนะครับสรุปง่ายๆก็คือเมื่อเราทะเลาะกันนะครับเรากำลังรับใช้นายผู้เป็นมาร เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะรับใช้มาร เราต้องไม่ทะเลาะกันง่ายๆในโมไซยาบทที่สี่ข้อที่สิบหกถึงยี่สิบหกนะครับเราล้วนเป็นคนขอทานในด้านใดตามที่กล่าวไว้ในข้อเหล่านี้เราควรปฏิบัติอย่างไรต่อบุตรธิดาทุกคนของพระผู้เป็นเจ้า ในข้อยี่สิบหกนะครับใครต้องการความช่วยเหลือของเราข้อยี่สิบหกบอกว่าและบัดนี้เพราะเห็นแก่สิ่งเหล่านี้ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวแก่ท่านแล้วนั่นคือเพื่อให้มีการปลดบาปของท่านไปทุกวันเพื่อท่านจะเดินโดยปราศจากความผิดต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าอยากให้ท่านมอบทรัพย์สินของท่านแก่คนจนทุกคนตามทรัพย์สินที่ตนมีเป็นต้นว่าเลี้ยงอาหารคนหิวโหยให้เสื้อผ้าคนเปลือยเปล่าเยี่ยมคนเจ็บป่วยและให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความทุกข์คนเหล่านั้นทั้งทั้งทั้งฝ่ายวิญญาณและทางฝ่ายโลกและฝ่ายโลกตามความต้องการของพวกเขาคำตอบส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นขอทานเพราะว่าเราเนี่ยก็ขอความช่วยเหลือจากพระผู้เป็นเจ้าในทุกสิ่งเหมือนกันนะครับเราไม่ได้สร้างอากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้นะครับเรายังต้องพึ่งลมหายใจที่พระผู้เป็นเจ้ามอบให้เราไว้อยู่บนโลกนี้นะครับแล้วเราควรจะปฏิบัติอย่างไรต่อบุตรธิดาคนอื่นๆของพระผู้เป็นเจ้านะครับเราก็ควรจะช่วยเหลืออมอบทรัพย์สินของเราให้กับผู้ที่ยากไร้หรือขัดสนทั้งทางโลกแล้วก็ทางวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นแต่ก็ต้องให้ด้วยปัญญาและระเบียบอย่างที่ข้อพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะครับในโมไซยาบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับครอบครัวของท่านกำลังวิ่งเร็วเกินกำลังของท่านมีหรือไม่ท่านอาจจะเชื้อเชิญให้สมาชิกครอบครัวประเมินกิจกรรมของพวกเขาเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาขยันหมั่นเพียรแต่ฉลาดด้วยข้อนี้นะครับที่เขาบอกว่า เราควรจะวิ่งแต่ไม่เกินกำลังของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องประเมินด้วยปัญญาอย่างที่ข้อพระคัมภีร์ได้สอนเราเอาไว้นะครับในโมไซยาบทที่ห้าข้อที่ห้าถึงสิบห้านะครับการรับพระนามของพระ christ ไว้กับเราบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์การพูดคุยว่าเหตุใดบางครั้งผู้คนจึงเขียนชื่อของตนติดไว้บนข้าวของของพวกเขาอาจจะช่วยเขาเข้าใจเรื่องนี้เราจะแสดงให้เห็นได้อย่างไรว่าเป็นของพระผู้ช่วยรอดผมคิดว่าการรับพระนามพระ christ ไว้กับตัวเรานี่นะครับเป็นตัวอย่างที่ในคู่มือเนี่ยบอกไว้ผมว่าน่าสนใจก็คือเวลาเรามีข้าวของเช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเอาหม้อกระทะฝาหม้อหรือทัพพีเนี่ยไปร่วมกิจกรรมที่โบสถ์แล้วเรามักจะหาของเราตอนที่ล้างจัดกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วล้างเอาหม้อกลับมาเนี่ยเรามักจะสับสนว่าเดี๋ยวหม้อใบไหนของฉันหม้อใบไหนของของที่โบสถ์แต่ถ้าเรามีชื่อเขียนติดเอาไว้อยู่ที่หม้อนะครับไม่ว่าเราจะถูกล้างหรือถูกสับสนไปอยู่ที่ใครหม้อใบนั้นน่ะก็จะกลับมาสู่เจ้าของได้แน่นอนเพราะเขาเห็นชื่อที่อยู่บนนั้นนะครับเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนเลยถ้าเรามีชื่อพระ christ อยู่ในตัวเรานะครับเรามีชื่อพระ christ อยู่บนการกระทำของเราทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าเราจะกระจัดกระจายไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับเราจะยังสามารถกลับมาสู่เจ้าของที่แท้จริงนั่นก็คือพระ christ ดังที่ชื่อถูกสลักเอาไว้บนตัวเราได้นะครับการปรับปรุงการสอนของเราบำรุงเลี้ยงบรรยากาศแห่งความรักวิธีที่สมาชิกครอบครัวปฏิบัติต่อกันสามารถมีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อวิญญาณในบ้านท่านช่วยให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวทำส่วนของตนเพื่อสร้างบ้านที่รักและเคารพกันทั้งนี้เพื่อทุกคนจะรู้สึกปลอดภัยขณะที่แบ่งปันประสบการณ์คำถามและประจักษ์พยานและนี่นะครับก็เป็นการศึกษาในคู่มือจงตามเรามาอยู่ในหนังสือโมไซยาบทที่ สี่ถึงหก นะครับเป็นเนื้อหาที่อาจจะยาวกว่าปกตินิดนึงแต่ผมรู้สึกว่าเป็นเนื้อหาที่สำคัญแล้วเป็นสิ่งที่เราทุกๆคนนะครับควรจะเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับคำสอนของกษัตริย์เบนจามินที่สอนเราเอาไว้นะครับหวังว่าทุกคนจะได้รับการเรียนรู้หรือนึกถึงสิ่งที่เราอาจจะได้เรียนรู้อยู่แล้วในพระกิตติคุณนะครับและก็เพื่อที่เราจะไปจดจำมากขึ้นถึงคำสอนของกษัตริย์เบนจามินมากขึ้นวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามเอาไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าแล้วมาศึกษาในหนังสือจงตามเรามาด้วยกันนะครับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ